สิบสอง ปีผ่านไป จำได้มั้ยนักแสดงเด็กจากซีรีส์ดัง ปัจจุบันโตเป็นหนุ่มสาวสวยหล่อสุดๆ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ดังในตอนนั้น แม้ว่าเวลาจะผ่านมาแล้ว สิบสอง ปี แต่ความประทับใจก็ยังคงอยู่ สำหรับซีรีส์เรื่องไฮคิก ชุลมุนครอบครัวอลเวง และสองนักแสดงเด็กที่น่าจับตาในตอนนั้นก็คือ กีกวัง กับจินจีฮี ที่ขโมยหัวใจแฟนซีรีส์ทั่วทั้งเอเชีย เพราะด้วยความน่ารักของทั้งคู่ และแสดงเก่งจนหลายคนยอมรับเลยว่าอนาคตไกลแน่นอนและล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาที่ผ่านมา กีกวงกับจินจีฮีได้ปรากฏตัวที่สถานีวิทยุชื่อดัง เพื่อพบปะพูดคุยกับแฟนๆ และจากวันนั้นจนถึงในตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว สิบสอง ปี ทั้งคู่ก็โตเป็นหนุ่มสาวแล้ว แถมยังสวยหล่อแบบสุดๆ และวันนี้ก็ได้นำภาพปัจจุบันของทั้งสองคนมาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ